รวมทั้ง คณะผู้แทน ของ ทางสมาคมนักข่าวลาวอีกหกท่านนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าทางสมาคมจะได้แจกรายชื่อท่านแล้วนะครับท่านจิโทนี่ก็มา ร่วมนะ หาท่านไม่เจอเพราะท่านถ่ายรูปทำหน้าที่นักข่าวอยู่ด้วยนะ ก็นะครับว่าทั้ง สื่อของทั้งสองประเทศ นะครับว่าการ ตั้งแต่ที่ได้
ความเข้าใจ ในประเด็นที่อ่อนไหวที่อาจจะเป็นเรื่องที่ทางลาวเองเนี่ยนะครับอยากจะสะท้อนกลับมาให้กับสื่อมวลชนไทยเนี่ยนะครับ ว่าอะไรเป็นเรื่องที่ควรจะต้องระมัดระวังเนี่ยก็คงจะเป็นประเด็นสำคัญหนึ่งที่อยากจะให้ทางลาวได้บอกกล่าวที่ผ่านมานั้นในการที่เราจะไปทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องของลาวนั้นมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างแล้วจะมีช่องทางในการที่จะ นำไปสู่การแก้ไขปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นอย่างไรนั่นก็คงเป็นวัตถุประสงค์ของทาง
สัมมนาที่จัดขึ้น ในเวลานี้ ข้าพเจ้าในนาม ประธานสมาคมนักข่าวประเทศลาว ก็คือหัวหน้าคณะผู้แทน ในแต่ละวัน นับแต่บัตรมาถึง นครหลวงบางกอกเฉพาะ